วันนี้จะมาเล่น Among Us กันนะ ก็ใช่ ก็ใช่ ใช่ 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 ก็ได้ กล่องฟรีเปิดแล้วใช่ไหม กล่องฟรีหรือว่ากล่องเกลือนะคะ อ้าย เอามา เอา บัตรหมอ ไหว งั้นเราไปดูในคลิปกันเลย ผมก็เข้ามาในเกมเลย โอ้ย โอ้ God อู้ ว้าว อู้ อู้หู อู้ โอ้ my god เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนะ เพราะเราเป็นตัวเฝง ช่างชิบ ชิบ ดูกล้อง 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 เอ้ย เฮ้ย เพื่อน นาย เราตัดไฟดีกว่า
โอ้โห ชัดเจนครับทุกคน สีแดงเป็นครับ เขาไม่ทำอะไร นั่นเพียงแต่ยืนตรงนั้นอย่างเดียว แต่เขา สีฟ้า สีฟ้าโดนสาปครับ จับได้แล้วว่าสีแดงครับ
ครับทีม ผมจะบอกทุกคนว่าผมเป็นเอาสีน้ำตาลก็เป็นด้วย
เราจะ
ผมเป็นเอาสีน้ำตาลก็เป็นด้วย ผมจะบอกให้แค่นี้แหละ
อะไรวะเฮ้ย พอเป็นแค่นี้อะไรแค่นี้คือโบ้ยเพื่อนเลยเหรอ บอกเพื่อนคนคนนี้ด้วยเหรอ คือนิสัยไม่ดีนะคนเนี้ย นิสัยไม่ดีจริงๆ แทนที่ว่าเกมมันจะได้จบยากนิดหน่อย มันจะได้แบบมีความสนุกอะ นี่มันไม่ใช่เกมแล้ว มันเป็นความโกงอะ สีแดง นายนี่ไม่ควรเล่นเกมแนวนี้นะ แนะนำให้ลบออกแล้วก็ไปเล่นเกมอื่นซะ ถ้ามาโบ้ยกันแบบนี้คือ
แล้วใครเป็น
โอ้ย นะ เหนื่อย
ก็บังเกต22เกตก่อน
สรุปคือน่าจะแพ้เลย ก็ข้ามไปแหละ คือตอนนี้ท้อมากเลย
ตกอย่างง่าย
จบเถอะ แม่ง